สวัสดีครับผู้ชมใดๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับ ช่อง Mung online นะครับ วันนี้เราก็จะมา พากย์มังงะเรื่องการหวนคืนของเซียนสวรรค์นะครับ แกไม่รู้ตัวหรอกว่ากำลังทำอะไรอยู่ มันเป็นไอสารเลวนอกคอกจริงๆด้วย รอดูดีกว่าว่ามันจะตายยังไง มันกล้าดียังไง ที่นี่คนเดียวด้วย ลูกเย่ นี่เป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอนะ เธอทำเรื่องแบบนี้โหดเหี้ยมเกินไปแล้ว คุกเข่าลง คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ ผมคือเฉินม่อ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของผม เดินทางไปทั่วทั้งสวรรค์และฝืนดิน ไม่เคยมีใครทำอะไรกับผมได้ แต่ กล้ายิ่งนักยิงพยอง สร้างยิงพยองเหลือเกิน แกกล้าอวดดีขนาดนี้เลยเหรอวะ แกไม่ได้มีความเคารพต่อท่านอาวุโสเลยสักนิด ไอชาติชั่ว สมาชิกของตระกูลหลี แกกลับทำร้ายลูกพี่ลูกน้องของตัวเอง แล้ว ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองทำผิดอีกเหรอ มันเป็นสมาชิกตอนไหน ขนาดตอนแรกมันบอกว่าไม่ใช่สมาชิกเลยเป็นคนนอก อะไรของมันวะ ตระกูลลี่ ตอนนี้พวกคุณจะมาทำ <coughs> จะทำมานับผมเป็นคนของตระกูลลี่ ผมไม่ได้สนใจอะไรสักนิด คุณพ่อครับ พ่อเห็นทุกอย่างแล้วใช่ไหม เจ้าเด็กนี่มันไม่มีความเคารพต่อผู้ใหญ่เลยแม้แต่น้อย เขายังมีหน้ามาปฏิเสธว่าตัวเองไม่มีความผิดอีก ได้โปรดให้ความเป็นธรรมต่อกับลูกเย่ของผมด้วย บังคับใช้กฎของตระกูล ตาย ตาย ตายแน่ๆ สินม่อ คงไม่มีทางได้ออกจากบ้านตระกูลหลีแบบนี้แน่ๆ อัน สินม่อ แกสมควรตายที่มาทำแบบนี้กับลูกชายของฉัน แป๊บหนึ่งนะครับ ได้ละ รอเดี๋ยวก่อน พี่ใหญ่ สินม่อไม่ใช่คนที่โหดเหี้ยมนะ มันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆ เข้าใจผิด น้องสี่ หลานของเธอ นอนอยู่ในสภาพที่โซกเลือด ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอะไร เธอกลับบอกฉันว่ามันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด นั่นมัน เฉินม่อ มันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้กันแน่ แม่ครับ แม่คิดจริงๆเหรอว่าคนพวกนี้จะเชื่อผมอธิบาย แม่เข้าใจที่ลูกจะบอก แต่ทุกคนมีสิทธิ์ตัดสินใจด้วยตัวเอง ลูกแค่เล่าเรื่องจริง แล้วปล่อยพวกเขาตัดสินใจเอง แม่ยังคิดว่าตระกูลลีสูงส่งอีกเหรอนะอีกเหรอเนี่ย เอาเถอะ ยังไงจะเมินคนอื่นได้แต่เราไม่สามารถทำแบบนั้นกับแม่ของเราได้ แกจะทำอะไรนะ ปล่อยสันเดี๋ยวนี้ ให้เขาเล่าก็แล้วกัน เขาเห็นเรื่องราวทั้งหมดอย่างชัดเจน ให้เขาพูด ไม่ใช่ว่าเขาอยู่ด้วยกันกับหลีเย่เหรอ แกหมายความว่ายังไงเนี่ย บอกสิ่งที่แกรู้ให้ทุกคนฟังสิ เฉพาะเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะ อย่าได้คิดโกหกเด็ดขาด โอเค หลีเย่เป็นคนพูดว่า อยากจะสอนบทเรียนให้เอเวน เซินม่อ เขาพูดว่ามาสอนบทเรียนให้ยายผู้หญิงน่าละอายหลิงซูเฟิงกันเถอะ เอาให้พวกมันไม่กล้ากลับมาที่บ้านของตระกูลหลีของพวกเราอีกเลย เขาพูดว่าได้จัดเตรียมให้เซินม่อพักในโกดังแล้ว เพื่อจะได้พาคนไปรุมกระทืบเขา ตราบใดที่ไม่ได้เล่นงานเขาจนถึงตาย ก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น พวกเราไปที่นั่นแต่ไม่รู้ว่าเซินม่อมีทักษะการต่อสู้ ถึงแม้ว่าหลีเย่จะสู้เต็มที่แต่เขากลับถูกจัดการซะเอง พี่ใหญ่ นี่เหรอลูกชายคนดีที่มาเลี้ยง ไอ้มด นั่นแหละ อย่าลืมกดติดตามเพจผู้แปลได้นะครับ อ่านก่อนใครได้ที่ แฟนต้ามังงะแปลนะครับ หาเพจไม่เจอพิมพ์คำว่า มังงะแฟนต้านะครับ ไปอ่านได้เลยนะครับ มังงะอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลย ตอนที่ 7 การหวนคืนของเซียนสวรรค์ ถึงจะเป็นอย่างที่ว่ามา แต่เฉินม่อเธอไม่ควรจะทำร้ายเขาถึงแรงขนาดนี้ แล้วเอาจริงๆนะ สิ่งที่ลูกเย่พูดผิดตรงไหนฮะ จากสิ่งที่เธอทำในอดีต เธอยังกลัวสิ่งคนที่พูดถึงมันอีกเหรอ นี่เธอ แม่ครับใจเย็นๆก่อนครับ ขอหนูถามคำหนึ่งนะคะ ว่าคุณพ่อจะทำยังไงคะ ถ้าคนนอกไอ้คนที่นอนอยู่ตรงนี้ คือเซินม่อของหนูเซินเมอร์ของเอ้ย <coughs> เอา <coughs> นั่นแหละ คุณพ่อจะเรียกใช้กฎของตระกูลไหมคะ ถามได้ดีครับแม่ มาดูกันว่ารีตงหยางจะตอบยังไง เขาไม่ใช่คนของตระกูลหลีของฉัน ความเป็นความตายของคนนอกจะมีค่าพอให้ตระกูลหลีบังคับใช้กฎได้ยังไง ตอนนี้ก็ชัดเจนแบบไม่มีข้อสงสัย งั้นท่านผู้นำตระกูลหลีจะจัดการเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นวันนี้ยังไงคะ ตอบมาสิคะว่าจะเอายังไง นี่เลือดก็ต้องชำระด้วยเลือด คุมตัวสินม่อเอาไว้ รอจนกว่าหลีเย่จะฟื้นแล้วค่อยตกลงกัน แล้วถ้าฉันบอกไม่ล่ะ เธอกล้าทำอย่างนั้นเหรอ ทำไมฉันจะไม่กล้าล่ะ แกมันลูกไม่รู้จักคุณธรรม เอาแป๊บหนึ่ง แกกล้าดียังไง ไอ้ชาติชั่ว ถ้าแกบังอาจทำอะไรแม้แต่นิดเดียว ฉันจะฆ่าแกทิ้งเดี๋ยวนี้ ลูกหม้อ ปล่อยเขาไปเถอะลูก ตาแก่ท่าทางประหลาดสองคนนั้นมีพลังมากพอที่จะโจมตีใส่เรา ท่าทางตระกูลหลี่จะไม่ได้ดูธรรมดาเหมือนฉากหน้านี้เห็นแล้วนะ แต่พลังเซียนระดับเปลี่ยนแปลงพลังศักดิ์สิทธิ์นั่นไม่ใช่สิ่งที่ต้องการเลยไอ้ต่อกรได้จริงนะ ในชาติที่แล้วเราไม่มีพลังมากพอถ้าชาตินี้เรายังปล่อยให้แม่ต้องถูกรังแก เราคงไม่เหมาะสมที่จะเป็นลูกชายแล้วล่ะ ผมเป็นแค่คนอัดเขาเอง ถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็อย่ามาลงที่ผม ตราบใดที่ผมยังอยู่ที่นี่วันนี้ จะไม่มีใครสามารถทำร้ายแม่ของผมได้ทั้งนั้น ไม่อย่างนั้น ผมจะไม่สนเหมือนกัน ว่าตระกูลลีจะต้องแต่งตั้งผู้นำคนใหม่ นี่เฉินม่อเป็นนักสู้ที่ฝึกกำลังภายในด้วยงั้นเหรอ นี่เขาเป็นนักสู้ ฝึกกำลังภายในงั้นเหรอ ในระยะแค่นี้ ถ้าเขาต้องการที่จะฆ่าเรา คงไม่มีใครสามารถช่วยได้ทันแน่ อะไรกันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฉินม่อปล่อยเขาเถอะ เขาทำตัวหยาบคายกับคุณตาแบบนี้ได้ยังไง คุณตา ตอนที่ผมเกิดมา ไม่เห็นคุณจะมีคุณตา มาช่วยผมแบบนี้เลย ไหนล่ะคุณตาตอนที่ผมถูกหลีเย่กับพวกลุมทำร้ายและ ไหนล่ะตอนที่ <coughs> แม่ของผมโดนถูกรังแก คุณตาแบบนี้เหรอ ผมเฉินม่อไม่รู้จักเขาหรอก อย่าลืมไปกดติดตามเพจผู้แปลด้วยนะครับ อ่านก่อนใครได้ที่เพจแฟนต้ามังงะพี่ <coughs> ถ้าหาเพจไม่เจอแล้วก็พิมพ์คำว่ามังงะแฟนต้านะครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามให้กูด้วยกูสาภาควันนี้แล้วนะ พอแล้ว